เฮ้ยผมได้อเมริกาเฮ้ยสวัสดีครับวัยรุ่นอเมริกา มาเลยฮะสิ่งที่ต้องการครับ ขอแค่อย่าแหลกอย่าค้างก็พอครับเกมนี้ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ของผมด้วยแล้วกัน มาครับวันนี้ มีพี่แจ็คกับ พี่แอนนะครับมาแบกครับ อเมริกาอเมริกา เดี๋ยวพาซาได้ เล่นไม่ดีทีม เล่นไม่ดีแต่มีเพื่อนแบกครับ สเต็ปเราสเต็ปเราจัดไป ไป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 ผมมีพลลมแล้วผมจะให้ทุกคน ผมจะไม่เอา อ่าฮะ เข้าไปพวก ไว้ดักฆ่าเขาหน่อย อือฮึ มาครับ
เฮ้ยสีฟ้าไม่ให้ผมสักปั๊มเลยเหรอใครวะ เอา
อือฮึ
เลยเหรอ จัดไปครับ
มาเอาหน่อยครับมาเอาหน่อยไอ้หอการบินพลล่มเนี่ยมาเอาหน่อยฮะผมไม่เอานะผมได้อยู่
ไม่เอาครับ
งั้นผมจัด
พี่มาคิดเนี่ย
อ๋อจะมาใช่ไหมฮะ โอเคโอเค เฮ้ยซิลใครทำงาน ต้องแอบไว้ครับ <coughs> แอบไว้แอบไว้ รอลวงมันรอลวงมัน ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาผมจัดให้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหมาหน่อย
หมาผมหมาผม
กัดมันแล้วเมื่อกี้
ผมกัด
เออ
ดูร้ายมากเลยเรา โอ้ ไปกัดหมาเพื่อนนะครับ ดูนิสัยครับ ฟึบฟ้าบลงมาแล้วครับพลล่มครับ เราต้องหย่อนด้านหลังอย่างนี้ฮะ เราต้องใช้แผนนี้ครับแอบหย่อนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ซิลซิลซิล
โดนแล้ว
ซิลซิลซิล
ไม่ทันแล้ว
ซิล ซิลมาครับ ซิลมาซิลมาซิลมา โอ้โห ไม่ระวังซิลกันเลยฮะ อันตรายนะครับ เอาคุณมีซิลเหรอครับ เอารถมาเหยียบเหรอ
ม่วง
Unit ready.
เอา คนเหยียบ
เฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ย
โดนอีกแล้วครับ
ล่ม
โดนจังฮะฝั่งเรา มาครับพลล่มเรา ลงมาอีก
มีสามเลย
เอาดีครับ ถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน ถอยกลับมาก่อนเอาดีเอาดี เอาดีครับ ยิงครับ ยิงครับผม เอาดีครับถอยกลับมา เอาดีครับปวดแล้วครับ
เมย์ของแท้
ไปสิครับจัดมัน ยิงอะไรได้เรายิงครับ ไปแล้วครับปวนครับ <laughs> ปวนจริงครับปวนจริง ปวนจริงครับเรียบร้อยไปหนึ่ง ต่อไปครับ ต่อครับ โอ้โห ยำใหญ่ใส่คิงนะครับ ผมคงต้องลงตรงนี้แหละฮะ จัดไป แล้วเราไปเก็บแร่ครับ อือฮึ เอาไงครับพวก ตอนนี้เรายึดไว้แล้วครับ Battle เอาอะไรมานะฮะ Battle Fortress แล้วครับ ไม่สนใจกับ Battle Fortress แล้วเรา จัดการเลยครับเข้าเลยชาร์จเลยครับ ชาร์จเลยฮะ ชาร์จเลยครับ อย่ายิงผมก็ร้องครับอย่ายิงผม รถแร่อะไรเยอะแยะจังเนี่ย ยิงรถแร่ก่อนนะฮะ ยิงรถแร่แบบเพลินๆเลยครับ ไปหนึ่ง ชาร์จเลยครับ ชาร์จเลยครับ ยิงคนเล่นเลยเรา ปูป้าปูป้าเลยเอาดวลกันหน่อย ดวลกันหน่อย ดวลคนเล่นครับเรียบร้อยครับเกมนี้จบเร็วมาก เฮ้ยเสร็จนะฮะโอ้โหคุณอดิรุธโหดกว่า
ครับ
นะครับ <laughs> จบไปครับเกมนี้ฮะ เราชนะไปครับ โดยเวลา6นาทีครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ของผมด้วยแล้วกันนะครับเป้าหมายในปีนี้คือ 10,000 ซับนะครับช่วยด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ